สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ฐานการเรียนรู้ Zero Waste กิจกรรมที่ 1 กิจกรรมแยกขยะก่อนทิ้ง รักษาสิ่งแวดล้อมสำหรับจุดเริ่มต้นที่ทำให้ผมเข้ามาทำโครงการนี้นะครับ เกิดจากปัญหาขยะที่ครอบครัวของผมเองครับ คือครอบครัวของผมเนี่ยเวลาเขาทิ้งขยะกันเขาจะทิ้งรวมๆกันไปเลยครับ เขาจะไม่มีการแยกขยะ ซึ่งก็ทำให้เกิดปัญหาตามมาครับ นั่นก็คือมีสุนัขจรจัดมากินเศษอาหารทำให้มีเศษขยะเกลื่อนกลาดในบริเวณบ้านและส่งกลิ่นเหม็นครับ ผมจึงพยายามคิดหาวิธีแก้ไขปัญหา ประกอบด้วยว่าตอนนั้นเนี่ยผมเข้าศึกษาในชั้นม.1 พอดีครับ ผมจึงเห็นว่าโรงเรียนเนี่ยเขามีสีของถังขยะแต่ละประเภท มีการรณรงค์ในเรื่องของการแยกขยะกันครับ ผมจึงสนใจเข้าร่วมกิจกรรมนี้ครับ อันดับแรกนะครับ ผมได้มีการศึกษาเกี่ยวกับประเภทของขยะ สีของถังขยะแต่ละประเภท ได้มีการศึกษาองค์ความรู้เกี่ยวกับวิธีการกำจัดและคัดแยกขยะ เพราะถ้าเราคัดแยกขยะแล้ว เราก็จะสามารถนำขยะเหล่านั้นกลับมาใช้เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดได้ครับ ในการดำเนินกิจกรรมนี้ทำให้ผมมีความรับผิดชอบต่อตนเอง ต่อสิ่งแวดล้อมและสังคมครับ และในแต่ละวันนักเรียนทุกคนก็จะมีการลงเว้นเขตพื้นที่ของตนเอง เพื่อทำความสะอาดเขตพื้นที่ครับ ก่อให้เกิดความรักความสามัคคีภายในห้องเรียน และการแยกขยะรีไซเคิลของแต่ละคณะสี ก็จะทำให้แต่ละคณะสีมีความสามัคคีต่อกันครับ ในการดำเนินกิจกรรม ผมและเพื่อนๆที่เป็นแกนนำโครงการโรงเรียนปลอดขยะ ได้มีการตรวจสอบปริมาณของขยะ เพื่อวางแผนการจัดการ จัดสรรปริมาณถังขยะให้เพียงพอต่อปริมาณขยะครับ โดยในแต่ละพื้นที่ของโรงเรียน จะมีปริมาณของถังขยะเพียงพอต่อปริมาณขยะครับ และนอกเหนือจากการแยกขยะแล้ว ยังมีการลดปริมาณการใช้ถุงพลาสติก เพื่อเป็นการลดปริมาณของขยะครับ ในช่วงเวลากลางวัน ผมจะมีการบอกกับแม่ค้า เพื่อให้ตักอาหารให้เพียงพอกับที่ผมจะรับประทานหมดเท่านั้น เพื่อที่จะเป็นการลดขยะประเภทเศษอาหารครับสำหรับขยะรีไซเคิลสามารถนำมาขายเพื่อเป็นการสร้างรายได้และสร้างอาชีพเสริมได้ครับ ขยะแต่ละประเภทสามารถนำกลับมาใช้ประโยชน์ได้อย่างสูงสุดครับ เช่น การนำเศษขยะมาประดิษฐ์เป็นสิ่งของ และมีการนำภูมิปัญญาท้องถิ่นมาใช้ในการแยกขยะครับ เช่น การนำส่วนเวียนสารมาใช้ประโยชน์ในการแยกขยะประเภทใบไม้ เพื่อนำไปทำปุ๋ยหมักชีวภาพ แล้วนำไปใช้กับต้นไม้ในโรงเรียนต่อครับ ก่อให้เกิดความรักความสามัคคี การช่วยเหลือซึ่งกันและกันทำให้โรงเรียนชุมชน และสังคมน่าอยู่ยิ่งขึ้นครับ ซึ่งในการดำเนินกิจกรรม ก็จะมีการถ่ายทอดองค์ความรู้จากรุ่นพี่สู่รุ่นน้อง จากเพื่อนสู่เพื่อน รวมถึงผมยังนำองค์ความรู้เกี่ยวกับการแยกขยะไปเผยแพร่ให้กับคนในครอบครัวอีกด้วยครับ จึงทำให้สิ่งแวดล้อม สะอาด สวยงาม และน่าอยู่ครับ โดยกิจกรรมแยกขยะก่อนทิ้งรักษาสิ่งแวดล้อม ZERO Waste ได้มีการน้อมนำหลักการทรงงานของในหลวงรัชกาลที่ 9 ข้อที่ 4 การทำตามลำดับขั้น ข้อที่ 10 การมีส่วนร่วม และข้อที่ 23 รู้รักสามัคคี ในการจัดการขยะนั้นจะต้องมีการวางแผนและทำงานเป็นลำดับขั้น เพื่อที่การทำงานนั้นจะได้เป็นไปอย่างราบรื่น อีกทั้งยังมีการร่วมมือจากทุกภาคส่วนไม่ว่าจะเป็นนักเรียนหรือบุคลากรภายในโรงเรียน รวมถึงองค์กรภายนอกและชุมชน ซึ่งการทำงานอย่างมีความรู้รักสามัคคีนั้น ก็จะทำให้งานประสบผลสำเร็จครับ และได้น้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาของในหลวงรัชกาลที่ 10 ข้อที่ 4 การเป็นพลเมืองที่ดี เพราะการคัดแยกขยะนั้นเป็นจุดเริ่มต้นของการเป็นพลเมืองที่ดี โดยเริ่มจากจุดเล็กๆที่ตัวเราก่อนครับ แล้วค่อยส่งต่อให้กับเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ คนในชุมชน รวมถึงครอบครัวต่อไปครับ อีกทั้งยังได้นำเป้าหมายการพัฒนาอย่างยั่งยืน SDG ข้อที่ 13 ปฏิบัติการอย่างเร่งด่วนเพื่อต่อสู้กับสภาพภูมิอากาศและผลกระทบที่เกิดขึ้น ซึ่งในการคัดแยกขยะนั้นเป็นจุดเริ่มต้นของการรักษาสิ่งแวดล้อม เพื่อที่จะรับมือกับสภาพภูมิอากาศและผลกระทบที่เกิดขึ้น โดยการลดปริมาณของขยะนั้นสามารถทำได้โดยการลดปริมาณการใช้ การใช้ซ้ำและการนำกลับมาใช้ใหม่ครับ
พอเพียง เคียงคู่คุณธรรม ทอ.น้อมนำหลักปรัชญา เปลี่ยนขยะในมือคุณให้มีค่าเพื่อรักษาสิ่งแวดล้อม สวัสดีครับ ผมเด็กชายณัฐพงษ์ โพอุไร ขอยินดีต้อนรับท่านคณะกรรมการทุกท่าน เข้าสู่ฐานการเรียนรู้ ZERO Waste ในกิจกรรมสิ่งเหลือใช้มีค่า แรงบันดาลใจที่ทำให้หนูมาทำกิจกรรมนี้นะครับ เกิดมาจากความชอบการประดิษฐ์ประดอย และการทำงานฝีมือ เช่น รัดเกล้ายอด รัดเกล้าเปลว ดอกไม้จากหลอด หรือแจกันจากลังกระดาษ ซึ่งสิ่งของเหล่านี้ก็ยังนำมาตกแต่งบ้านหรือห้องรับแขกได้ และยังนำไปขายเพื่อเสริมสร้างรายได้ให้กับตนเองและครอบครัว ในการประดิษฐ์สิ่งของจากขยะหนูได้มีการศึกษาเกี่ยวกับขั้นตอนวิธีการทำวัสดุอุปกรณ์ที่หนูจะนำมาประดิษฐ์สิ่งของจากขยะ และยังศึกษาสิ่งประดิษฐ์ที่หนูทำว่ามันสามารถนำมาใช้ได้จริงหรือไม่ สิ่งประดิษฐ์แต่ละชิ้นที่หนูทำ ทำให้หนูเกิดสมาธิ ความอดทน ความเพียรพยายามในการทำสิ่งประดิษฐ์นั้นให้สำเร็จเสร็จสมบูรณ์ การทำสิ่งประดิษฐ์นั้นหนูได้มีการวางแผนในการที่จะนำขยะประเภทไหนมาทำเป็นผลงาน และมีการควบคุมเวลาในการทำสิ่งประดิษฐ์นั้น ว่าผลงานชิ้นไหนใช้เวลาในการทำเท่าไหร่ ซึ่งการทำกิจกรรมเหล่านี้ทำให้หนูใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ และยังช่วยลดขยะอีกด้วย พอหนูทำงานประดิษฐ์ชิ้นไหนเสร็จ หนูก็นำความรู้ที่หนูมีมาแบ่งปันให้กับเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ในโรงเรียน เพื่อเสริมสร้างความสามัคคี พอพวกเราทำสิ่งประดิษฐ์นั้นเสร็จ พวกเราก็นำชิ้นงานมาแบ่งปันให้กับน้องๆต่างโรงเรียน เพื่อเสริมสร้างมิตรภาพที่ดีต่อกัน แม้กระทั่งเครื่องประดับสวยๆที่หนูใส่อยู่ เช่น พระกร พหุรัตน์ ก็ยังทำมาจากกระดาษสมุดที่เหลือจากปีก่อนๆ และหนูก็มีความภูมิใจที่หนูยังสืบสานเครื่องทำมือแบบไทย และยังสืบสานความเป็นไทยให้คงอยู่ตลอดไป ด้วยการประดิษฐ์สิ่งของอย่างประณีตและพิถีพิถัน และเหนือสิ่งอื่นใด ในการทำกิจกรรมสิ่งเหลือใช้มีค่า หนูก็มีความภูมิใจที่หนูได้เป็นส่วนหนึ่งในการช่วยลดปริมาณขยะในสังคม และยังนำขยะมาใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดอีกด้วย โดยกิจกรรมสิ่งเหลือใช้มีค่าฐาน Zero Waste ได้น้อมนำหลักการทรงงานของในหลวงรัชกาลที่ 9 ข้อที่ 8 ประหยัด เรียบง่าย ได้ประโยชน์สูงสุด และข้อที่ 12 ความเพียร โดยการประดิษฐ์สิ่งของจากขยะนั้น เป็นการประหยัดไม่ต้องซื้อของใหม่ สามารถนำขยะมาใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุด และได้น้อมนำพระบรมราโชบาย ด้านการศึกษาของในหลวงรัชกาลที่ 10 ข้อที่ 4 เป็นพลเมืองดี เพราะการนำขยะมาใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุด หนูคิดว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่ช่วยให้ทุกคนได้ตระหนักถึงปัญหาของขยะ และเป็นการรับผิดชอบต่อตนเอง สังคม และสิ่งแวดล้อมด้วยครับ อีกทั้งยังได้นำเป้าหมายพัฒนาอย่างยั่งยืน SDG ข้อ 4 สร้างหลักประกันว่าทุกคนมีการศึกษาที่มีคุณภาพอย่างครอบคลุมและเท่าเทียม และสนับสนุนโอกาสในการเรียนรู้ตลอดชีวิต กิจกรรมสิ่งเหลือใช้มีค่านั้น ได้มีการศึกษาสิ่งประดิษฐ์สิ่งของจากขยะ และการตกแต่งจนสำเร็จจนได้สิ่งเหลือใช้มีค่าที่สมบูรณ์แบบ บ้านเมืองจะน่าอยู่ ผู้คนจะน่ารัก ถ้าเรารู้จักทิ้งขยะให้ลงถัง ขอบคุณครับ
รู้รักสิ่งแวดล้อม รู้ถนอมพลังงาน รู้ใช้พลาสติกอย่างพอประมาณ เพื่อลูกหลานสุขสบาย สวัสดีค่ะ หนูชื่อนางสาวจิรดาเกษวรรณ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่กิจกรรม ผลิตภัณฑ์ที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมค่ะ แรงบันดาลใจของหนูนะคะที่ได้เข้ามาทำกิจกรรมนี้ก็คือหนูเนี่ยได้พบปัญหากับขยะประเภทถุงพลาสติกที่มันมีมากขึ้นในปัจจุบันนะคะ หนูกับเพื่อนๆเนี่ยก็เลยมีแนวคิดที่อยากจะลดขยะประเภทนี้ลง โดยวิธีการที่หนูจะใช้เนี่ยก็คือวิธีการลดใช้หรือว่าใช้ทดแทนค่ะ ก็คือหนูเนี่ยจะนำถุงผ้าหรือว่าแก้วน้ำเยติเนี่ยมาใช้แทนถุงพลาสติกหรือว่าแก้วน้ำพลาสติกค่ะ และหนูก็จะใช้ผลิตภัณฑ์ที่ทำมาจากสิ่งแวดล้อม ก็คือหนูจะใช้กระทงนำมาใส่อาหารแทนที่จะเป็นกล่องโฟมหรือว่าถุงพลาสติกค่ะ ซึ่งหนูเนี่ยก็ได้ ไปศึกษามาก่อนแล้วนะคะว่ามันมีวิธีการขั้นตอนยังไงในการทำแล้วก็ใช้วัสดุอุปกรณ์อะไรบ้างในการทำนะคะ ซึ่งตรงนี้นะคะมันทำให้หนูเนี่ยได้เกิดความรักความสามัคคีขึ้นในหมู่คณะค่ะ เพราะว่าหนูกับเพื่อนๆเนี่ยได้ร่วมมือกัน ในการแก้ไขปัญหาต่างๆ แล้วก็ใช้ความพยายามและความอดทน ฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆ เพื่อที่จะทำผลิตภัณฑ์ชิ้นนี้ขึ้นมาค่ะ โดยที่หนูเนี่ยได้ มีการวางแผนไว้ก่อนแล้วนะคะว่าหนูเนี่ยจะทำอะไรบ้างใช้วัสดุอุปกรณ์เท่าไหร่ ใช้เวลาเท่าไหร่ในการที่จะ ทำผลิตภัณฑ์หนึ่งชิ้นนี้ขึ้นมาค่ะ ซึ่งตรงนี้นะคะมันทำให้หนูเนี่ยได้เกิดการใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ แล้วก็ สามารถนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้ แล้วก็ช่วยทำให้ขยะประเภทถุงพลาสติกและกล่องโฟมเนี่ยลดลงได้จริงๆค่ะ ซึ่งหนูเนี่ยก็ได้มีการไปสอบถามเรื่องการทำกระทงกับคุณแม่มาแล้วนะคะว่ามันมีวิธีการทำยังไง และหนูก็ได้นำความรู้ตรงนี้มาถ่ายทอดให้กับรุ่นพี่รุ่นน้อง แล้วก็เพื่อนๆในโรงเรียนนะคะ ซึ่งตรงนี้นะคะมันเป็นการนำภูมิปัญญาท้องถิ่นมาใช้ประโยชน์ แล้วก็นำวัสดุธรรมชาติที่มีอยู่แล้วในท้องถิ่นเนี่ยมาใช้ด้วย ซึ่งการทำกระทงเนี่ยมันมีมาตั้งแต่สมัยโบราณแล้วแต่ด้วยยุคสมัยที่มันเปลี่ยนไป ทุกคนเนี่ยก็เลยเริ่มหันที่จะมาใช้ถุงพลาสติกแทน แต่ที่หนูนำกระทงเนี่ยกลับมาใช้ใหม่เพราะว่ามันเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมมากกว่าค่ะ ซึ่งนอกจากกระทงเนี่ยมันจะสามารถนำมาใส่เป็นภาชนะอาหารได้แล้วเนี่ยมันยัง ทำให้หนูเนี่ยมีแนวทางในการที่จะทำส่งขายในอนาคตได้ด้วยค่ะ แล้วก็ ทั้งหมดนี้นะคะมันทำให้ขยะในโรงเรียนของหนูเนี่ยมันก็ลดลงด้วยทำให้โรงเรียนของหนูเนี่ยมันสะอาดมากยิ่งขึ้น แล้วก็ดูสวยงามมากยิ่งขึ้นค่ะ แล้วมันก็ทำให้หนูเนี่ยตระหนักได้ถึงการใช้ ถุงพลาสติกมากจนเกินไป มันทำให้เกิดภาวะโลกร้อน แล้วก็ทำให้สิ่งแวดล้อมเนี่ยสกปรกด้วย และสิ่งที่สำคัญที่สุดในกิจกรรมนี้นะคะก็คือ มันทำให้หนูเนี่ยได้เกิดความรักความสามัคคีขึ้นในครอบครัว แล้วก็ ทำให้หนูเนี่ยเกิดมิตรภาพไมตรีต่างๆ กับเพื่อนๆ แล้วก็รุ่นพี่รุ่นน้องทุกคนที่ทำโครงการนี้ค่ะ โดยฐาน ZERO Waste ได้น้อมนำหลักการทรงงานของในหลวงรัชกาลที่ 9 ข้อที่ 13 ธรรมชาติช่วยธรรมชาติ และข้อที่ 22 ความเพียร เป็นการใช้ผลิตภัณฑ์จากสิ่งแวดล้อม โดยการใช้วัสดุจากธรรมชาติ เช่นใบไม้ใบตอง มาสร้างเป็นบรรจุภัณฑ์ต่างๆ เพื่อใช้แทนถุงพลาสติก ซึ่งเป็นการรักษาสิ่งแวดล้อม โดยใช้หลักการธรรมชาติช่วยธรรมชาติค่ะ และได้น้อมนำพระบรมราโชบาย ด้านการศึกษาของในหลวงรัชกาลที่ 10 ข้อที่ 4 การเป็นพลเมืองดี หากทุกคนเป็นพลเมืองดี ลดการใช้ถุงพลาสติก และหันมาใช้ผลิตภัณฑ์ที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ช่วยกันคนละไม้คนละมือ ก็จะทำให้โลกน่าอยู่ยิ่งขึ้นค่ะ อีกทั้ง ยังได้นำเป้าหมายการพัฒนาอย่างยั่งยืน SDG ข้อที่ 12 สร้างหลักประกันให้มีแบบแผนผลิตและ การบริโภคอย่างยั่งยืน